ห้าร้อย เนี่ยสองร้อยยี่สิบเนาะ เจ็ดเรื่องของน้ำอยู่ มันห้างแท้มันสอบจังไหน ห้างจน ห้างจนห้าง เออ โอ้ยห้างได้กูมีเงินสอนมึงบอกเดี๋ยวนี้น่ะนะกูเห็นไหม
พวกเราเตรียมพร้อมที่จะไปรบกับก็อดซิลล่า หรือยังพร้อมแล้ว โอเค เอฟ หนึ่ง สามห้า ไป โอเคครับนายท่าน ตั้งแต่เวลาเวลาสิบปี ก็อดซิลล่ามันก็เริ่มแข็งแกร่งมากขึ้นเพราะว่ามันไปกินพลังงานนิวเคลียร์มา ยิงเลเซอร์ จิ้ว ยิงเลเซอร์ขนาดใหญ่ โอเคมันสลบ งั้นก็ สองดวงไม่จะหลบเว้ย หนึ่งชั่วโมง หลัง เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ ไทย ตอนนี้ก็อดซิลล่ามันเข้ามาใน แล้ว นี่ก็ผ่านไปห้าชั่วโมงแล้วเมืองเละเทะหมดเลย ถ้างั้นก็ส่งหน่วยรบ ไป ทิ้งระเบิด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตูม ช่วย ส่งหุ่นยนต์ตัวนี้ไปอยาก เฮ้ย เฮ้ย มัน หันหน้ามาที่เฮลิคอปเตอร์ของเรา โอ้ไม่นะ ฉันจะขอแก เฮ้ย โอ้ไม่นะเครื่องบินเราพัก
ประเทศไทย ประเทศไทย
หนึ่ง ห้าชั่วโมงหลังจากนั้น ยาน เอส สอง ได้ ได้ทิ้งระเบิด ได้ทิ้งระเบิด เอ สามห้า ใส่ที่ ที่